เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สูงค่ะ อ๋อ ข้างบนมันใส่สลิงยึดพร้อม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ้า พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาทำงานคือเก่าคือเดิม ทำงานหยังวาติก็ทำงานอยู่ออฟฟิศนี่แหละพี่น้องค่ะ มาดูแลเด็กน้อย มาคุมเด็กน้อยในการซ้อมเต้นซ้อมหยังซ้อมเอยซ้อมโชว์ยิ่งใหญ่อลังการให้พี่น้องได้เบิ่งกะว่ากันไปนะคะ แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องค่ะมาคือโดมเสร็จเสร็จแต่มื้อวานนี่แหละล่ะ แต่ว่านี่ลุยแต่ว่ามีเวลาไทยพี่น้องเบิงเมื่อวานข้าคุยกับสร้างอยู่ว่าจะเพิ่มหม่องใดลงมาแน่จะเฮ็ดหม่องใดเพิ่มแน่เพราะว่า จะเพิ่มขั้นข้างๆแน่เพิ่มนั่นเพิ่มนี่มาแน่เพราะว่า มันจะช่วยในการที่แบบว่า กันน้ำสาดกันน้ำฟงเข้ามาใส่เวทีจังสีนะค่ะพี่น้องก็เลยคุยกับสร้างเมื่อวานนี้นะคะ ก็ตอนนี้โดมก็เสร็จประมาณ 90% เหลือแค่กันสาดนะคะ ว่ามันจะ กันในช่วงที่ว่าเราซ้อม แต่ว่าคือในโดมตอนกลางเว้นหมู่บ้านนี่คือมาหมู่บ้านนี่ก็คือแบบอากาศร้อนมากแดดมากนะคะพี่น้องแดดแบบว่าชนิดที่แบบว่า โอ้โหเลยนะคะ แดดแบบจัดมากแต่ว่าคือในโดมในหอประชุมนี่ก็คือแบบเย็นซวยๆเย็นมากนะคะ ก็เลย ว่าโอเคแหละมันเหมาะในการซ้อม ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์นักดนตรีซ้อมในตอนกลางวัน คือถ้ามีเวทีอยู่แล้วเฮากับว่าบ่ต้องซ้อมในออฟฟิศก็ได้ สามารถที่จะมาซ้อมเวทีได้เลย blocking จะได้ไม่ต้อง blocking อีกนะฮะซ้อมอยู่ทั้งเวทีกลางเว้นก็สามารถที่จะซ้อมได้เพราะว่ามันมีโดมที่จะกันแดดกันลมแล้วนะคะพี่น้องคะก็ ทำออกมาได้ โอเคมาก สำหรับ โดมใหม่นะคะทำออกมาโอเคโอเค ชอบเลยล่ะมื้อวานนี่ก็บอกเพิ่มเติมแล้วว่าจะเพิ่มเติมยังแน่ เพิ่มเติมยังขึ้นมาแน่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโดมนะคะ นี่พี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สูงค่ะ อ๋อ ข้างบนมันใส่สลิงยึดพร้อม ทีมช่างนะคะ ข้างหน้านี่พี่น้อง ตอนเฮ็ด งานเลี้ยงมีตติ้งนะคะ ก็จะตั้งโต๊ะอยู่ตรงนี้แหละ ข้างหน้านี่จะเคลียร์ต้นไม้ต้นหยังออก ดินเดินกะสิเกตออกกะสิเอาเต็นท์มากางหมองนี้แล้วก็จะตั้งโต๊ะจีนตรงนี้เพิ่มนะคะ เพื่อที่จะว่าคือตอนนี้ ถ้าตอนในโดมนี่มันจะว่าพอละค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปตั้งที่วัดเลย มันก็จะยากถ้าเกิดว่าฝนตกมันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้อง นี่ลุยก็เลยคุยกับแพรว่า เราตั้งตรงนี้เอา แล้วก็เอาเต็นท์มากางนะคะ เต็นท์มากางข้างหน้านี่พี่น้อง ต้นไม้นี่ก็สิเคลียร์ออก เคลียร์ไปไว้ข้างๆนะคะ เคลียร์ออกจากหม่องนี้ก่อน เพราะว่าจะเอาเต็นท์มากางแล้วก็ปรับพื้นที่ให้เสมอ ก็สามารถที่จะตั้งโต๊ะจีนเพิ่มได้นะคะ อันนี้ทีมช่างกำลังทำกันศาสตร์เป็นว่าจานี่ จำสร้างได้ว่าพี่น้อง ทีมสร้างเฮ็ดคอกง่อยนี่ลุยเฮ็ดบ้านให้นี่ลุยประจำได้นี่ นี่ลุยก็เลยแนะนำว่าเอาสร้างนี่มาเฮ็ดตีเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคอกง่อยนี่ลุยกับเพิ่นนี่ล่ะค่ะเฮ็ดเทิงๆนี่คือได้ยึดสลิงจ้าบ่ให้มันอันนี้บ่
กันโยกครับกันโยก
โอ้กันโยก ข้างบนก็เป็นสลิงพี่น้อง
มาตรฐาน ต้องยึดตัวนี้ยึด
อ๋อ
เป็นโดมเป็นโกดังเป็นโรงงานต้องยึดตัวนี้
ถ้าบ่ยึดแล้วมันจะโยกแม่นบ่ค่ะ
มันสิดึงได้สี่ด้านสี่มุมมาเลย ยึดแข็งแรงขึ้น ว่านแลนหาซื้อตัวดึงนี่เกี่ยวเร่งได้อยู่กุดซุ่ม8 ล้านยังค่อยได้บ่หายากตัวนี้
<laughs>
<laughs> ตัวเร่งดึงนี่
ดึงไว้ยึดไว้แบบดีพี่น้อง กสิเฮ็ดกันสาดนี่พี่น้องสิติดกันสาด เพื่อบ่ให้ฝนสาดได้นะคะ เหลือหยังแน่ค่ะสร้างนี่
ก็เหลือแต่เฮ็ดกันศาสตร์นี่แหละ
กันสาดแล้วก็คือแล้วแม่นบ่ค่ะ
คือแล้วถ้าบ่ต่อออกไปอีก
เพิ่นว่าจั่งใดมื้อวานนี่
บ่ท่านเห็นว่าวางเลย ท่านเห็นกันตะเกียอยู่
อ่านไปคุยกันเพิ่นว่า ถ้าจะต่อเมตรหรือ2 เมตรนั่นย้านมันพอกระเทินว่าซั่นบานถ้าจะต่อ3 เมตรมันสิได้ใส่เสาบานคันใส่เสาตรงนี้นั่น สิปรับออกสิเทคอนกรีตยาวไปพุ่นนะจ้ะสิเฮ็ดรถแล่นได้มันก็สิกรีดรถนะ คุยกันเมื่อวานนี้ก็เลยว่า เดี๋ยวจังแล้วให้ปรับพื้นที่แล้วจัง ว่ากันว่าถ้ามันสาดหลายก็จังใส่นะ เพิ่นว่าเพิ่นสิลงมาหาช่างบ่ได้ลงมาแม่นบ่ค่ะเมื่อวาน
บ่เห็นว่า
แต่ว่าตอนอากาศร้อนๆพี่น้องก็เย็นว่าซั่นเด้ออยู่ในนี้
แต่ว่ามันบ่ขีดดอ สิใส่สองเสาตรงนี้
จ้า
โล่งไว้เลยเป็นเสาสองต้น แต่ว่าโค้งข้างโค้งพักคือเรามันก็สิแข็ง
ตั้งเวทีแล้วก็สิซ้อมได้หรือเทิงกลางเว้นพี่น้องเพราะว่ามันเย็น เย็นมากนะคะ
ถ้าสร้างหน่อยแล้วก็ติดใจเนาะ มันเย็นแล้วว่าจะตั้งหนียามเว้น
<laughs> ตะกี้ฮ้อนว่าจันมาฮอดดอกฟ้าวแล่นเข้าออฟฟิศได้ฮ้อน ไว้หม่องอยู่ อันนี้เย็นเย็นดีค่ะเฮ็ดแล้วเย็น
มันสูงมันโล่งมันเย็น
มันโกกลงมันเข่าดีเนาะ แล้วพี่น้อง ข้างหน้า เดี๋ยวมาว่ากันว่าจะทำยังไงเพิ่มนะคะ ต่อไปก็จะเฮ็ดหม่องนี้ล่ะพี่น้องเป็นหม่องซ้อมเพราะว่าฝั่งพูนคาเฟ่แล้วก็จะเป็นห้องพัก เด็กน้อยก็จะทำงาน ได้ง่ายขึ้นคือตื่นแล้วกินข้าวเสร็จที่ครัวก็จะมาซ้อมตรงนี้เลยนะคะ ข้างบนก็จะทุบออกหมดนะคะ ที่เป็นห้องพักบ้านพัก จะทุบออกเบิดพี่น้องจะเอาไว้แต่บ้านหลังใหญ่แล้วก็บ้านหลังที่มีอยู่ของแพ้วๆพวกเป็นครัวเป็นห้องพักที่ว่าอยู่ในอ้อมหัวก็สิทุบออกเบิดนะคะ ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนเด็กน้อยก็สิให้อยู่ทั้งรุม ฝนฟ้าก็กำลังมา ตรงนี้ก็จะทำ จะกางเต็นท์แล้วก็สิเคลียร์ต้นไม้ออกนะคะ แม่เตี้ยเดี๋ยวอันสิพาเฮ็ดอันนี้ออกอยู่เด้อจ้า ต้นไม้หม้องนี้พวกเหล็กพวกต้นไม้สิเคลียร์ออกเบิด เพราะว่ามื้องานมีตติ้งน่ะเราสิกางเต็นท์แล้วก็เราสิตั้งโต๊ะมันสิบ่เบิดกันน่ะนะ
บ่อยู่เดี๋ยวมันจะ
ที่แรกว่าสิอั่น
คอยเมียนเฮ็ดไปเทื่อละเล็กละน้อยๆนะ
จ้าค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆก็ได้แม่น อันใดที่มันยกบ่ได้ก็อย่ายก
ยาม
อันใดที่
หัวหน้าเพิ่นออกหนีแม่เตี้ยสิมาคอยเมี้ยนคอยเก
จ้าอันใด็ที่มันเฮ็ดได้อัน
บไปเล็กๆน้อยๆ
น้อยๆแน่ๆนั่นค่อยๆเก็บออกเพราะว่าอันตรงไปนี่นะเราจะเคลียร์ให้แปลนเบิดแล้วจะเอารถมาปรับ
ได้จ้าได้
เพราะว่ามีตติ้งนั่นที่แรกว่าสิไปตั้งวัดบ้านถ้าตั้งวัดถ้าฝนตกมามันย้านมันยากนั่นนะ
แม่ชวนน้องพรมาเฮ็ดซอยเด้อ
ส่วนทอนมาเฮ็ดซอยซะบ่
ใครก็สิขอเงินแม่อยู่
เคลียร์หม้องนี้ออก
เออ ให้มาคนมาหยังช่วย
พวกเสาพวกหยังนี่ก็เก็บเข้าในพู้นล่ะจ้า อันเฮ็ดพอเฮ็ดได้ล่ะ อันซุมมักหนักไอ้ซุมผู้ชายมาเฮ็ด
กับ ขยะ อีหยังแม่เตี้ยก็สิคอยเมี้ยนเก็บออกไปให้แม่เตี้ย
จ้า
ถ้าแม่ก็สิชวนน้องพรมาเฮ็ดซอย
จ้า
ได้ล่ะได้อีกอยู่บ่ลูก
อันนี้เก็บชุดนะคะ เฮ็ดอิหยังนั่น
แยกอันมันหักออก
สิไปซ่อมบ่
แยกไว้ก่อนเพราะว่าเอาไปงานนั่นมันก็จะหักอีก แล้วก็พี่นนท์ซื้อถังมาใส่หมวกมันจะได้ไม่หัก เอาตั้งไป
ทีมดูแลคน น้องนนท์จันตาภาพ
อย่าว่าน้องจะเครียด
จะสิโอยเห็นยังบัดมากเขาเอาฮอดรูปเขาขึ้นเทิงหน้าจอ
เพิ่นว่าเปลี่ยนกลับคืนบ่เป็นว่าซั่น
เฮ็ดบ่เปลี่ยน
ค่ะตอแหล ตอแหลมาก ปลอมมาก นะคะทีมชุด
บ่อยากคือจังขี่รถเมื่อเหรอ
เดี๋ยวลูกๆก็กำลังซ้อมนะคะ โอเคพี่น้องคะเอาไว้ซ้ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ